ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ปี้ป้าน้าอา ลูกๆ หลานๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองหนึ่งเล่มนะครับ เรามาดูนะครับ ศิลปะนะครับ ของอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ถือได้ว่าเป็นอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือเรียกว่านะครับ เป็นคู่อุปัชฌาย์บวชให้กับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ต่อจากนั้นหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้ไปเล่าเรียนวิชานะครับ จากท่านนะครับ หลายวิชานะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ กันมีดตรงนี้นะครับ จะเป็นเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับ ซึ่งสนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับ โอ้โห นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินจะต้องเป็นแหมทองเหลืองนะครับ รัดฝักมีดตรงนี้นะครับ ส่วนมากเลยนะครับ ทองเหลืองนะครับ น้อยจากมันจะชำรุดนะครับ เขาถึงจะไปรัดหวายอย่างนั้นนะครับ แต่อย่างนี้คู่ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่านะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 10 นิ้วนะครับ เฉพาะใบก็ขาด 6 นิ้วอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ความสวยความงามภายนอกนะครับ ทองเหลืองเก่าจะต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ โอ้โห นะครับ เก่านะครับ สุดยอดเลยนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ เรียกว่าเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ อักขระตอกไว้นะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ก็ตอกชื่อไว้อย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ตอนนั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมได้ไปร่ำเรียนวิชานะครับ แล้วก็ให้ช่างนะครับ วัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ตอกให้ด้วยนะครับ ก็เลยป้องกันการสับสนนะครับ ของหลวงพ่อเงินก็ตอกไว้หลวงพ่อเงินนะครับ แต่หลวงพ่อเดิมจะไม่มีตอกอย่างนี้นะครับ แยกแยะกันนะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์นะครับ นะครับ ครึ่งใบนะครับ ดูครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ ผสมมวลสารนะครับ ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณสมัยก่อนนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นะครับ นะครับ มีแต่คราบไคลขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ โอ้โห รอยตอกชัดเจนมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูในร่องนะครับ นะครับ นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆ นะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระไว้ฝั่งนี้นะครับ นะครับ พระพุทโธนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ คาถาของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ นะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับ ป้องกันไว้นะครับ พวกผีปีศาจนะครับ อย่าให้มันเกิด ถ้าเกิดแล้วมันก็หาที่รักษายากนะครับ นะครับ นี่นะครับ มวลสารต่างๆ เหล่านี้นะครับ นะครับ นะครับ เขาบรรจุลงไปนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ เขาก็เอาตรงนี้เผาไฟแดงๆ แล้วก็กดลงไปนะครับ ทำให้คลั่งนะครับ เดือดขึ้นมานะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ แน่นเปรี๊ยะเลย ไม่มีโยก ไม่มีคลอนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม 10 นิ้วนะครับ เฉพาะใบขาด 6 นิ้วอยู่นิดหน่อยนะครับ นะครับ นี่วัดให้ดูนะครับ ขาด 6 นิ้วอยู่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สนใจนะครับ หลวงพ่อเงินหรือว่าหลวง พ่อเดิมนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ตอกไว้นะครับ ดูครับ ดูลายตอก โอ้ย สวยงามมากเลยนะครับ ตอกด้วยมือนะครับ ก็จะมีเกินเส้นบ้างนะครับ ลึกบ้าง ตื้นบ้างนะครับ นะครับ นี่ สวยงามนะครับ นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ นะครับ หายากนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงินวัดปรางค์เหลืองนี่ทำออกมาน้อยนะครับ มีด นะครับ ไม่เหมือนของหลวงพ่อเดิมนะครับ จะเยอะกว่านะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้ด้ามงาฝักงาของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ มาเป็นมีดยุบกลางนะครับ มีดยุบกลางก็จะถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ แหวนรัดกันมีดตรงนี้นะครับ เป็นนาคอย่างนี้นะครับ แล้วก็แหมเส้นเล็กๆ อย่างนี้นะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกอะไร แปะตังลายเงินนะครับ นี่นะครับ ลายเงินนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็กๆ อย่างนี้นะครับ แหมนะครับ นะครับ นี่สวยงามนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ จับต้องได้นะครับ นะครับ อยู่กับผมมือต้นๆ รับรองนะครับ นะครับ ราคาจะไม่สูงนะครับ นะครับ นี่สวยงามนะครับ งานี่ฉ่ำเลยนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ เอาไปบูชากันนะครับ เอาไปเป็นมีดครูนะครับ เป็นมีดครูนะครับ ท่านใดมีวิชาอาคมก็เอาไปเสริมบารมีนะครับ ทำน้ำมนต์ ทำน้ำมันนะครับ น้ำมันต่อเชื่อมกระดูกก็ได้นะครับ นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนี่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ดีนะครับ เอาไปเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ ท่านที่รักษาผู้คนอยู่แล้วนะครับ เอาไปเสริมบารมีกันนะครับ นี่นะครับ ทำได้นะครับ ผมไปเห็นมากับตานะครับ นะครับ หมอน้ำมันเขาก็เอามีดแบบนี้แหละครับ นะครับ ทำน้ำมันนะครับ นะครับ ลายหน้าเกี้ยวนี่แหละครับ นะครับ ดูภายในนะครับ โอ้โห โล่งโปร่งอย่างนี้นะครับ นะครับ งาแท้นะครับ นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ดูการตอกลายนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห เรียกว่าพระปิดตามหาอุดนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ตอกไว้อรหังพุทโธนะครับ นี่นะครับ ดูลายนะครับ ตอกลึกๆ ชัดเจนนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ มะอะอุนะครับ ตอกไว้ปิดบนนี้นะครับ นี่นะครับ ฝีมือของช่างสอนนะครับ ตอกแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะอย่างนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคาถานะครับ พระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ คาถาหลวงพ่อเดิมตอกไว้แบบนี้นะครับ นะครับ คาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ นะครับ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับ อิเมนาพุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ นี่นะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นะครับ บนตัวนาคอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ตอกไว้นะครับ คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ นะมะ นะอะ นอกอ นะกะ กออ นออะ นะกะอัง นะครับ อุมิอะมิมะหิสุตัง นะครับ สุ อะไรครับ มะหิสุตัง สุ มะหิสุตัง อิเมนาพุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ นี่นะครับ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุนะ สุอะนะอะนะครับ บอกขออภัยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ตอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ลึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลังนาคนี้นะครับ นะครับ นะ มะ พะทะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นาคสวยงามอ่อนช้อยเลยนะครับ นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ มีอักขระนะครับ นะครับ ก็จัดมาให้นะครับ ดูเหล็กนะครับ ออกเขียวๆคล้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับ นะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ ยุคเก่านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ สนิมไม่ค่อยมีนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ คาถาบทนี้นะครับ โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นี่นะครับ นะครับ นะครับ นะมะ นะอะ อย่างนี้ครับ นก นะกะ กอ นอะ นะกะอัง นะครับ อุมิอะมิ นะครับ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะ นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ดูครับ ดูรอยตอกลึกๆเลยนะครับ ช่างสอนนะครับ ตอกลายนะครับ ดูโคนมีดนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับ แน่นเปรี๊ยะเลยนะครับ ไม่มีโยก ไม่มีคลอนนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ แม้ 79 นะครับ นะครับ ตรงนี้แหวนรัดกลันมีด ตรงนี้เป็นนาคนะครับ นะครับ ดูงานะครับ ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ยาวรวมด้าม 9 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ยาวรวมด้าม 9 นิ้ว เฉพาะใบนี่ 5 นิ้วนะครับ นะครับ สุดยอดนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ หลวงพ่อเดิมและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ วันนี้นะครับ นำเสนอสองเล่มนะครับ ท่านที่สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาให้คำชี้แนะ หรือว่าพูดคุยกันนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ